กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกๆรูปและพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับ กับผมนายกรณ์ มีดี หัวหน้าพรรคแผ่นดินธรรม เลขาธิการสมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทย วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการ ปลด เจ้าคณะจังหวัด สามรูป เท่านั้นไม่พอนะครับ มีการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด อีก สามสิบรูป และในการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด สามสิบ รูปนี้ยังมีการแต่งตั้งซ้อน กลายเป็นว่าเจ้าคณะจังหวัดนี้มีเจ้าคณะจังหวัดอยู่สององค์ด้วยกัน คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มันเกิดอะไรขึ้นครับ มีการปูด ออกมาจากนักวิชาการชื่อดังทางพุทธศาสนาว่ามีสองพออยู่เบื้องหลัง สองพอนี้เป็นฆราวาส มีอำนาจบาตรใหญ่นะครับ มีการแอบอ้าง เบื้องบน สั่งการลงมาว่าให้ดำเนินการตามนี้ ซึ่งเป็นเรื่องเท็จเรื่องจริงหรือไม่ก็คงต้องพิสูจน์กัน แต่ในวันนี้ ก็มีข่าว จาก คณะสงฆ์และชาวบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ลุกฮือกันล่ารายชื่อให้ได้ หนึ่งแสนรายชื่อเพื่อที่จะถวายฎีกาในหลวง จะขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำไมครับ ทั้งพระ และฆราวาสที่นั่นเขาสงสัยกัน สงสัยอยู่ สองสาม ประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ในการปลดเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นมีเหตุผลอะไรถึงปลดเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ และชาวบ้านก็ยืนยันว่า เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็นที่เคารพบูชาเป็นที่สักการะของประชาชนในพื้นที่ในจังหวัด การปลดเจ้าคณะจังหวัดที่เขาศรัทธานั้น ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม มหาเถรสมาคมต้องให้คำตอบว่าเพราะเหตุใดถึงมีการปลดเจ้าคณะจังหวัดรูปนี้ออก ข้อที่สอง มีเหตุผลอะไรครับที่ตั้งพระครู ระดับพระครูจากจังหวัดอื่นมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ในเมื่อในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีทั้งรองเจ้าคณะจังหวัดและยังมีเจ้าคณะอำเภอ นะครับ ผู้ที่สามารถพระที่สามารถขึ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดได้นั้นจะต้องเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดหรือเป็นเจ้าคณะอำเภอที่มีดำรงตำแหน่ง คณะเจ้าคณะอำเภอครบ ในตามกฎรู้สึกว่าจะสามปีขึ้นไป สามหรือสี่ปีขึ้นไปถึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดได้ แล้วปรากฏว่าในจังหวัดนั้นมีครบถ้วนทั้งรองเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะอำเภอ มีเหตุผลอะไรครับที่ทั้งปลดเจ้าคณะจังหวัด มีเหตุผลอะไรครับที่เมื่อปลดเจ้าคณะจังหวัดแล้วไม่เอาเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าคณะอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัด และยังมีการหยาม ทั้งคณะสงฆ์และชาวบ้าน ไปเอาพระครูจากจังหวัดอื่นมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดแห่งนี้ มีเหตุผลอะไร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านและคณะสงฆ์ผู้น้อยในจังหวัดกาฬสินธุ์เกิดการกังขาและกำลังล่ารายชื่อให้ได้ หนึ่งแสน รายชื่อเพื่อคัดค้านมตินี้และเพื่อถวายฎีกาต่อในหลวงและเราก็จะได้รู้กันว่าที่นักวิชาการชื่อดังออกมาปูดถึงสองพอคารวาสสองพอผู้ที่อยู่เบื้องหลังมติมหาเถรสมาคมสำคัญสำคัญต่างๆว่าสองพอนี้คือใครและเขาทำอะไรอยู่และมีการแอบอ้างเบื้องบนจริงหรือไม่เราก็จะติดตามดูกันต่อไป เท่านั้นไม่พอ เราต้องไปดูกรณีวัดเขียนเขตวัดเขียนเขตก็เริ่มลุกขึ้นฮือวัดเขียนเขตผมกล่าวหมายถึงเจ้าคณะจังหวัดปทุม เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีท่านก็ถูกปลดเช่นเดียวกัน เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเนี่ยในอดีตนะครับ ได้รับการกดดันของบุคคลผู้มีชื่อเสียงแห่งจังหวัดนครปฐมซึ่งโยงใยกับสองพอนี้อย่างใกล้ชิด มีความพยายามกดดันที่จะให้เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเล่นงานวัดพระธรรมกาย แต่ท่านไม่เล่นนอกจากท่านไม่เล่นแล้วท่านก็ไปทำกิจกรรมของท่านเยอะแยะมากมาย ก็ปรากฏว่าไม่เป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้นี้และวันนี้ก็ใช้อำนาจนะครับผ่านมหาเถรสมาคมปลดเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ซึ่งท่านอยู่วัดเขียนเขตออกจากตำแหน่ง เราก็จะดูกันนะครับว่าที่นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นได้ข่าวว่าเจ้าอาวาสกว่าร้อยวัดจะมาชุมนุมกันที่วัดเขียนเขตแล้วก็ยังมีชาวบ้านซึ่งศรัทธาเคารพศรัทธา หลวงพ่อวัดเขียนเขตเนี่ยลุกฮือออกมาคัดค้านคำสั่งอันนี้เราก็จะดูกันต่อไปว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้เงียบกริบมีการปลดเจ้าคณะจังหวัดและเปลี่ยนเจ้าคณะจังหวัดองค์ใหม่นะครับแต่เจ้าคณะจังหวัดองค์เก่าก็มีปัญหามีปัญหารุนแรงกับบุคคลที่นครปฐมซึ่งใกล้ชิดสนิทสนมกับสองพอนี้อีกเช่นเดียวกัน ก็น่าจะอยู่เบื้องหลังวันนี้ทั้งสองพอและคนที่อยู่แถวแถวนครปฐมก็คงจะพอใจในการเข้ามาควบคุมกิจการคณะสงฆ์ได้ มีการใช้มหาเถรสมาคมเป็นเครื่องมือให้กับพวกเขานะครับ เรามาดูว่าวันนี้ มหาเถรสมาคมยังจะอยู่ภายใต้อานัตของเหล่าฆราวาสนี้หรือไม่ เรามาลองดูกันว่ามหาเถรสมาคมจะรับใช้ผู้มีอำนาจเหล่านี้หรือไม่ และคณะสงฆ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ในเมื่อมหาเถรสมาคมไม่ยึดเอาหลักพระธรรมวินัย วันนี้มหาเถรสมาคมไม่ได้สนใจหลักพระธรรมวินัย ยึดเอามติออกมติที่ตัวเองต้องการมติที่ บุคคลผู้มีอำนาจกดดันอยู่เบื้องหลังมาเล่นงานคณะสงฆ์แม้แต่วัดสระเกตวัดสามพระยาซึ่งศาลพิสูจน์เส้นทางการเงินแล้วว่าไม่ได้รับผลประโยชน์เงินเข้าพกเข้าห่อใครเลยแม้แต่องค์เดียวแม้แต่สำนักพุทธก็ไม่ได้มันก็ส่งผลว่าท่านไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก เมื่อท่านไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิกและศาลก็ตัดสินยกความผิดให้ท่านในส่วนความผิดประเด็นอื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการต้องอาบัติปาราชิกนั้นก็รอลงอาญาแต่มหาเถรสมาคมกลับลงมติว่า ทั้งสองวัดนี้พ้นจากความเป็นพระไปแล้วนั่นเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นมหาเถรสมาคมกำลังสร้างบัญญัติเหนือพระศาสดากำลังสร้างปาราชิกข้อที่ห้า กำลังสร้างสังฆเภท กำลังทำสังฆเภท กำลังสร้างความหายนะให้กับพระพุทธศาสนาวันนี้เราคงจะยอมไม่ได้ และวันนี้ทางคณะสงฆ์และชาวบ้านกาฬสินธุ์ลุกฮือกันต้านมตินี้ ผมเห็นด้วยที่จะลุกขึ้นมาสู้ และถ้ามีคณะสงฆ์และญาติโยมจากวัดเขียนเขตลุกฮือขึ้นมาสู้ ผมก็เห็นด้วยนะครับและยังมีอีกหลายประเด็นที่การปลดอย่างไม่เป็นธรรม อย่างเช่นการปลดเจ้าคณะอำเภอหนองสวง วัดหนองสวงเจ้าคณะอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่มีการปลดอย่างไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในวงการพระพุทธศาสนา เรามาดูกันว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรมหาเถรสมาคมจะสามารถเป็นที่พึ่ง ของคณะสงฆ์ชั้นผู้น้อยได้หรือไม่ และมหาเถรสมาคมจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้เราต้องช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาไม่ใช่อยู่ภายใต้อานัตของแค่มหาเถรสมาคมเท่านั้น พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้กับทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุสาม ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ไม่ได้ฝาก พุทธศาสนาไว้กับมหาเถรสมาคม เพราะฉะนั้น อุบาสกอุบาสิกาหรือพระภิกษุผู้ที่ ทนไม่ได้กับการไม่อยู่ในร่องรอยของพระธรรมวินัย พร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่สมควร เป็นเรื่องที่ควรกระทำและผมถือว่าเป็นหน้าที่ของชาวพุทธจะออกมาปกป้อง ตามสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ